สวัสดีครับผมทวีคนเดิมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนวันนี้มาสรุปหวยงวดประจำวันที่ 14นะครับเนาะมื้อนี้ที่ 14เด้อพี่น้องเด้อสรุปหวยงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับสรุปหวยมือวันที่ 14 ตอนค่ำตอนแรกให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับชุดที่2เด้อพี่น้องเด้อสรุปหวยชุดที่ 2 ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันสรุปชุดที่ 1 นั่นนะครับ10กว่าอาจารย์สรุปชุด2ก็10กว่าอาจารย์พี่น้องมาสามารถสรุปเป็นคลิปเดียวได้พี่น้องเนาะเฮ็ดเป็น2คลิปเอาพี่น้องเนาะเอาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเร็วๆเพราะมื้ออื่นจะติดตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเจริญให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันอีกพี่น้องเนาะบ่มีเวลามื้ออื่นก็สิไปติดตามที่ทางนอกอาจารย์นอกนะครับมื้อนี้ก็ตอนแรกก็ได้ลงสรุปหวยให้พี่น้องได้เบิ่งกันงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นตัวใดให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับสำหรับปู่วัดท่าแร่พี่น้องเนาะปู่ตีวัดท่าแร่เพิ่นให้มา40804เด้อพี่น้องนะครับสำหรับเลขปู่ตีวัดท่าแร่พี่น้องเนาะเพิ่นให้804 805เด้อพี่น้องเด้อเอาไปบัดนี้พี่น้อง ต่อมาก็เป็นเลขวิ่ง4ข้างบนนะครับวิ่ง4ข้างบนนะครับของพ่ออดิเรก พ่ออดิเรกอ๋อโมเมนอันนี้ขอโทษขออภัยพี่น้องอันนี้แต่เมื่อวานแต่ชุดก่อนพี่น้องเนาะ ชุดก่อนพี่น้อง ชุดก่อนมาปนได้ยังไงวะ ก่อนมาปนพี่น้อง เอาก่อนมาปนก็บ่เป็นหยัง นะครับ เอามากก็เป็นของยายคีน ย่ารองเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้บ้านเขาสวนกวางพี่น้องเนาะทางเขาสวนกวางเพิ่นให้มา7050นะครับสองตัวคิงๆเน้นๆพี่น้องเนาะพี่น้องมากระจัดพี่น้องขัดกับพานสำหรับเลขย่ารองนะครับย่ารองย่าเคนพี่น้องเนาะงวดประจำวันที่16 กุมภาพันธ์เพิ่นให้70075005ได้พี่น้องเด้อ เอาไปต่อพี่น้องนะครับไปต่อกับเลขของคุณแม่สุพิษคนฝันแม่นอยู่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องบ้านหินเหล็กไฟทางไปโรงงานน้ำตาลพี่น้องเนาะเพิ่นให้มางวดนี้เป็นครั้งที่4พี่น้องเนาะ4หรือ5นี่แหละพี่น้องถ้าจำว่าผิดนะครับเพิ่นให้แนวทางทางช่องทวีคนเดิมมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับเพิ่นให้570 70 50 75ได้พี่น้องเด้อสำหรับเลี้ยวทางของเพิ่นพี่น้อง เอา ต่อมาก็เป็นของไอ้กูมินเพิ่นฝันแม่นพี่น้องฝันว่าเมียมาบอกในพี่น้องเนาะ ก่อนเพิ่นก็ฝันแม่นเมียมาบอกก็ถือพี่น้องเนาะ วันนี้เพิ่นฝันว่าเมียมาบอก380 38 30 80เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเลขไอ้โกมินคนฝันแม่น นะครับ ต่อมาก็เป็นเลขของคุณแม่หน่อง คนฝันแม่นนะครับบ้านม่วงน้อย อยู่ติดกับบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะไรพี่น้องนะครับเพิ่นให้แนวทางมานะครับเลขความฝันเพิ่นให้1 2 6 1 2 1 6 2 6เลยพี่น้องเด้อสำหรับเลขแม่น้องฝันแม่นพี่น้องเนาะ งัวเพิ่นเต็มคอกพี่น้องงัวหลายหลายงัวแม่น้องพี่น้อง เอาไปต่อ นะครับไปต่อกับเลขของ พ่อสารคามพี่น้องพ่อสารคามร้านเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวขายบักโม่ขายอาหาร ทุกสิ่งทุกอย่างขายผักขายมีพี่น้องเนาะขายบักโม่ก็หลายพี่น้องเพิ่นเป็นเซียนเลขนะครับเซียนเลขเซียนคำนวณหวยนะครับพ่อสารคามเพิ่นให้มาหวดนี้เพิ่นเด่นที่หลัก9เด้อพี่น้องเด้อรูดที่หลัก9นะครับวงกลมที่38 83 39 93 73 37 79 97 69 96 59 95เพิ่นวงกลมที่79 97 38 83เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขของคุณพ่อสารคามเซียนคำนวณหวยพี่น้องเนาะเอา ไปต่อพี่น้อง ไปต่อก็คือเลขของ อาจารย์ทรงศักดิ์บ้านสองคอนเด้อพี่น้องเด้อบ้านสองคอนก่อนสิฮอด บ้านเพ่งและพี่น้องบ้านเพิ่นอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือพี่น้องเนาะบ้านสองคอนอาจารย์ทรงศักดิ์เพิ่นให้เน้นที่0440 79 97 7007 7227 2662เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขของอาจารย์ทรงศักดิ์นะครับเลขติดก็คือ012พี่น้องเนาะ วิ่งบนล่างคือวิ่ง4กับ7เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขของอาจารย์ทรงศักดิ์หมู่บ้านสองคอนบ้านสองคอนพี่น้องเนาะทางไปบ้านสาวน้อยปิดบ้านแพงยังบ่ทันฮอดบ้านแพงดอกพี่น้อง นะครับขอพี่น้องคบเข้าใจนะครับพี่น้องเนาะ เอา ไปต่อพี่น้องงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์ย่าบุญเพลงบ้านหนองแวงสักหลักพี่น้องเนาะเพิ่นให้แนวทางเข้ามานะครับลงช่องก็ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันสำหรับเลขของคุณย่าบุญเพลงบ้านหนองแวงสลักเพิ่นให้3223หางเดียวเคียงเคียงแข็งแข็งเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเลขของคุณย่าบุญเพลงนะครับให้มา ทางช่องก็ได้ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับ เอา ต่อมากะเป็นเลข ของ แม่จันหอม นะครับ แม่จันหอมอำเภอชุมแพ นะครับงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์ กับแม่จันหอมให้ซื้อบนล่างนะครับเนาะ590 590 90 50 95 95ได้พี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเลขแม่จันหอมพี่น้องเนาะ เอาต่อมาก็เป็นเลขของ อาจารย์สุรชัยเทภูเขียวพี่น้องนะครับเพิ่นให้แนวทางทั้งช่องมาบ่ว่าเลขลาวพัฒนาบ่ว่าเลขฮานอยบ่ว่าเลขใหญ่ นะครับเพิ่นจัดมา ตลอดพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นจัดเลขใหญ่มาให้ อยู่ที่358 3ตัวได้พี่น้องเด้อเคียงเคียงห่างเดียวเคียงเคียงพี่น้อง358นะครับเลขข้างล่างก็คือ4334พี่น้องเนาะสำหรับเลขอาจารย์สุรชัยเทภูเขียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับแคปหน้าจอไว้ถ้าพี่น้องมักพี่น้องขัดพี่น้องกระพานพี่น้องนะครับผมเป็นเพียงแนวทางให้กับพี่น้องเพียงเท่านั้นพี่น้องเนาะสำหรับเลขอาจารย์สุรชัยเทภูเขียวนะครับงวดนี้เพิ่นให้ที่358ข้างล่างให้34เอาพี่น้อง เพิ่นให้มาเอาก็ลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ต่อมาก็เป็นเลขของ ปูวิโรจน์นะครับปูวิโรจน์นะครับเพิ่นให้บุญนะครับเนาะลงคลิปเพิ่นมือนี้แหละพี่น้องตอนเช้าพี่น้องสำหรับปู่วิโรจน์เพิ่นฝันว่าผีในปราสาทเอาเลขมาเปลี่ยนให้เพิ่นพี่น้องเนาะงวดที่ เพิ่นซื้อมาแล้วพี่น้อง ซื้อมาแล้วบัดนี้ผีมาเอาเลขตัวซื้อมาแล้วกลับคืนไปเพิ่นว่าบ่ถือ เพิ่นเอาตัวถือมาให้ปู่วิโรจน์ว่าซั่นเพิ่นบอกความฝันสู่ฟังนะครับเพิ่นว่าเอา42มาให้ตัวนี้มันถือว่าซั่นปู่ว่านะครับ42เพิ่นให้ซื้อ42ตัวกันก็คือ5115พี่น้องเนาะเอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องขัดก็ค่อยผ่านพี่น้อง นะครับพี่น้องบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอ นะครับ เอาต่อมาพี่น้อง เลขพ่อฝอย เซียนคำนวณนะครับพ่อฝอยบ้านหม่วงน้อยเซียนคำนวณเพื่อนให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้องเนาะบนให้เคียงเคียง66ตัวเดียวโคโลพี่น้องเนาะตัวเดียวโคโลเด้อพี่น้องเด้อ66ข้างบนสำหรับเลขของคุณพ่อฝอยเซียนคำนวณนะครับทางบ้านม่วงน้อยหรือว่าทางสารคามพี่น้องเนาะเอาข้างล่างพ่อฝอยให้ที่4774หางเดียวคือกันพี่น้องนะครับเลขเพิ่นเป็นตาซื่อเป็นตาเล่นพี่น้องนะครับเลขทุกอาจารย์ที่ผมไปติดตามมาส่วนมากสีมีแค่2ชุด3ชุดพี่น้องบ่หลายพี่น้องเนาะชุดหนึ่งมี2ชุดมี3ชุดนะครับบ่หลายชุดพี่น้อง นะครับมี2คู่3คู่หนึ่งพี่น้องเนาะเลขสำหรับที่ผมไปติดตามให้พี่ให้น้องแต่ละอาจารย์นะครับ เอา ต่อมาก็เป็นเลขของ พ่อ บ้านม่วงน้อยนะครับหรือว่าเซียนสารคามพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ให้ออกสื่อออกนามเพิ่นเฮ็ดงานราชการพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มางวดนี้แตกแน่นอนนะครับแตกแน่นอนพี่น้องเนาะงวดนี้มั่นใจคักเพิ่นว่าแตกแท้แน่นอนนะครับเข้ามา 3-4 งวดติดพี่น้องนะครับงวดนี้เพิ่นให้ซื้อตรงๆพี่น้องตรงๆ50 56 50 56ให้ซื้อตรงๆไว้หนักๆไว้ได้พี่น้องตัวกลับให้ซื้อหน่อยๆว่าซั่นเพิ่นบอกพี่น้องเนาะเพิ่นย้ำมาเอาสลับเลขของพ่อเซียน ม่วงหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าเซียนสารคามนะครับเพิ่นให้แนวทางเฮามาก็เลยลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันหวังว่าพี่น้องคงถูกอกถูกใจนะครับพี่น้อง เอาต่อมาก็เป็นเลขนะครับ เป็นเลขของ คนชุมแพนะครับเลขไม่มาด้วยกันงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์เด้อพี่น้องเด้อเลขที่ไม่มาด้วยกันมี15 12 32 92 65 6 69 96 64 68แล้วก็59เด้อพี่น้องเด้องวดนี้งวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์เลขบ่มานํกันอยู่ในชุดนี้พี่น้องถ้ามีให้ลงทุนหน่อยพี่น้องเนาะ หวังว่าพี่น้องคงเข้าใจนะครับผมก็เป็นเพียงแนวทางซื่อๆดอกพี่น้องนะครับเฮ็ดมามันก็บ่เข้าอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่างวดต่อมามันจะเป็นจังใดก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะครับเนาะ เอาปิดท้ายรายการนะครับปิดท้ายรายการนะครับสำหรับชุดสรุปหวยชุดที่2นะครับปิดท้ายรายการก็คือนะครับปู่เงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ ปู่เงินล้านให้ทางช่องทวีคนเดิมมาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเพิ่นให้ มาเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะเลขเพิ่น ลงไปทำคลิปเมื่อวานนี่เพิ่นให้วิ่งที่1นะครับวิ่งที่1พี่น้อง วิ่งที่1นะครับให้ชุดเดียวเน้นๆคือ4114เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขปู่เงินล้านนะครับเนาะ เอาพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องขัดก็ค่อยผ่านนะครับสำหรับชุดสรุปหวยชุดที่2สรุปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งบ่ทัน ให้พี่น้องย้อนกลับคืนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่ามื้ออื่นผมบ่ได้สรุปให้พี่น้องนะครับ ผมจะติดตามตัวเลขของคุณพ่อเจริญกับคุณพ่อแขว นะครับโค้งสุดท้ายกับปูสวนให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันอีกโค้งสุดท้ายรอบหนึ่งเด้อพี่น้องสิไปแต่เช้าพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็จะไปติดตามเลขของคุณแม่แตงค่าเพิ่นให้ผมก็จะได้ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันถ้าเพิ่นบ่ให้แนวทางผมก็บ่สามารถที่จะลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าเพิ่นบ่ให้กลับไปเบิ่งของอาจารย์แบงค์นะครับวิ่งข้างล่างล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนคือกันล่ะพี่น้องย้ำอีกว่าคือกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะเอาพี่น้องเบิ่งแล้วมักแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องทวีคนเดิมนำจากช่องในเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากพี่ฝากน้อง สุขคู่สุขคนนะครับกดติดตามให้ผมนำเนนะครับเนาะเอาพี่น้องครับนะครับทางช่องผมเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางให้กับพี่กับน้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับขอบคุณขอบคุณ พี่น้องขอบคุณลุงป้าอาทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube ทวีตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งคลิปก็เบิ่งให้ไม่จบพี่น้องอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้ผมน้ำแน่เพราะได้ค่าหมกน้ำมันเติมรถมอไซค์ไปหาตัวดีตัวดีให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันอยู่บางไกลบางไกลก็สิไปหามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งโฆษณาให้ผมน้ำแน่อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องทวีคนเดิมช่องน้อยๆนำจากคนแน่นะครับเนาะขอหอยขอแขนน้ำพีน้ำน้องจากคนแน่พี่น้องเนาะลูกเป็นลานเป็นหวานในสวนนะครับช่องก็ยังบ่ท่านได้ดังยังบ่ท่านมีผู้ติดตามหลายพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สุคนในเด้อนะครับให้กำลังใจผมนำแน่นะครับนะสำหรับชุด สรุปหวยมือนี่ชุดที่2สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้พี่น้องคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายเด้อพี่น้องสำหรับคลิปสรุปหวยชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งสู้กูสุคน สวัสดีครับ